วันนี้เอกจะพากลับหอพักนะครับ เป็นไกด์เองนะครับ
แก้วรู้แล้ว
สมชายครับ อยู่
อยู่ไม่ไหวแล้ว
อยู่ที่ไหน สมชายไม่ไหว พี่ลงครับ พี่ลง
อยู่ที่ไหนใช่ไหม
เออเป็นไงพี่ไหวไหมไม่ไหว พี่ลงบอกไม่ไหว
กลับคนละไฟเลยครับ
พี่ลงบอกไม่ไหวนะครับ บังไหวไหมครับ ยังไหวอยู่ไหมไหวอยู่หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
พี่ต้นล่ะครับพี่ต้นไม่ไหวอยู่นะ
ไปหมดแล้วไขมัน
โอเค
ส่งถึงบ้านส่งถึงบ้าน
ไม่ไม่เดี๋ยวจะพาไปลง YouTube YouTube
ไม่ต้อง
แล้วเฮียเฮียเฮียยังไหวอยู่ไหม
ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องหรอก
ยังไม่ไหวแล้วดูสภาพพี่ตู่ครับ
ที่บ้านดีที่บ้านนี่เขาส่งให้
ดูสภาพพี่ตู่ดูใกล้ๆครับซูมดูหน้าโอ้โห
เขาส่งให้คนที่บ้านดู
เดี๋ยววันนี้ไกด์เอกจะพากลับบ้าน ดูนะครับ รอรถอยู่ดู รถมาแล้วครับ เราขึ้นสายเก้านะครับ ที่จะไปค่ำ
ตลอดทางเลยนะ
นะครับ
ต้องบอกนี่สถานีอะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นสเตเดียมนะครับ เราจะไปต่อที่พญาเลบาอีกสองป้ายดูนะครับดูนะครับกำลังจะขึ้น
ไม่เปิดแสง
สัมภาษณ์
ไปครับ ทีมงานครบละนี่นี่ครับทีมงาน วันนี้เหนื่อยครับขนของทั้งวันเดี๋ยวดูดูพี่ตู่ครับพี่ตู่โอ้โหอ๋อเขาเป็นยิ่งยงครับ
หันไปดูสาวๆเลยหันไปดูสาวๆไปทางสาว
ดูสาว ดูดูนะครับสาวๆเสื้อขาวนะครับนี่เป็นรถไฟสายเก้าของสิงคโปร์สีส้ม ไปอีกสองป้ายนะครับ จะไปที่ป่าเอ่อดาโกต้านะครับ โอ้อีกสามป้ายอีกสามสามป้ายผู้ผิดแล้วก็จะไปถึงเอ่อพญาเลบา
Against the train doors.
เดี๋ยวพักสักครู่ เดี๋ยวเจอกัน มาเจอกันอีกรอบครับเราจะไปต่อ ตอนนี้เราเราจะไปลงที่พญาเลบา เราจะไปต่อสายสีเขียวลอยสักครู่ครับถึงแล้วครับพญาเลบา เตรียมลงครับ
At this station for the East-West Line.
ดูพี่ลงครับไม่ไหวแล้วครับ ลงครับ
Paya Lebar, please mind the
มืดนะครับ ดูครับคนเยอะแยะ รถเที่ยวสุดท้ายนะครับ ไม่รู้ทันหรือเปล่าต้องเร่งหน่อย เดี๋ยวเราไปขึ้นตรงนู้นเลย ตามมาครับ ตอนนี้ตามมามีสมชาย ข้างหลัง สองนิ้วสู้ๆ มาด้วยกันหลายชีวิตครับ ข้างหลังตามมาอีกครับ ตามมาครับเฮียตามมาด้วย ข้างหน้ามีสองชีวิต ข้างหลังมาอีกสอง เดินตามมาครับ ใช่ เดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้นสามนะครับรอสักครู่ ตอนนี้รีบครับทำเวลา
ไปไหนไปไหน
ชั้นสามนะครับ ดูครับตามมาครับอีกเยอะแยะเลย นะครับ หนึ่งชีวิตครับ ไหวไหมครับ
ไปครับไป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 
เดินครับ ไหวไหมครับ ดูถนนที่สิงคโปร์นะครับนี่ผมอยู่บนทางรถไฟ รถไฟฟ้านะครับ ถนนเขาช่วงเวลาเร่งด่วนแทบจะไม่มีรถ ติดเลยนะครับ ไม่มีรถเลยครับ ออกจาก พญาเตบานะครับไปอีกสองป้ายนะครับ ก็จะถึงนะครับคำบังกันนะครับ ก็ลงถึงที่พักนะครับรอสักครู่ครับขึ้นรถไฟแล้วครับมาข้างหลังนะครับ สักครู่ใจเย็นเจอกัน คนเยอะมากเลยครับดูคน ดูไฟบอกทางนะครับของรถไฟฟ้าดีมากเลยครับ นี่ครับ ถึงแล้วนะครับคำบังกัน ที่พัก
Kembangan.
นี่ครับสถานี ลงนี่ก็ได้ ทะเลาะกันมั้งครับคู่นี้กอดกันอยู่นะครับ นี่ครับ จะถึงที่พักครับสักครู่เดี๋ยวถึงที่พักแล้วครับ นะครับตอนนี้ผมออกมาคนแรกเลยครับ ตามมาด้วย เนี่ยพี่ชัยนะครับแต่ว่ามืดหน่อยครับเดี๋ยวไปดูที่ไฟ ตามมาครับ มืดไหมครับ มีเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่ม มืดนะครับ มาก็จะครบแล้วครับ มืดครับสักครู่ครับไปหาที่สว่าง ถึงที่พักแล้วนะครับ เป็นคำบังกันนะครับผมมาคนแรกเลยครับ คนที่หนึ่งครับ เฮียพิชัยครับตามด้วยพี่ตู่ โอ้โหพี่ลงวิ่งเลย ตามมาด้วยบังนะครับบัง ตะแหยม พี่ต้นครับจะมืดไปหน่อย นะครับผม ที่พักนะครับ เดี๋ยวจะ ระดับห้าดาวเลยนะครับอยู่ที่เนี่ย ตอนนี้เรากำลังขึ้นลิฟต์ขึ้นมานะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้ ถึงที่พัก ระดับห้าดาว ดูครับ โอ้ย
อาบน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว ปวดมาทั้งวันละ
ถึงที่พักแล้วครับ
ขอเข้าห้องน้ำก่อน
พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอตอนต่อไป สวัสดีครับ